บ้านน้องพรสุดา คืนตำแหน่งภริยาทูต ไม่ขอใช้สามีร่วมสี่ คน เลิกทูตบรูไนไม่ขอใช้สามีร่วมหญิงสี่คน เปิดบ้านน้องพรสุดา ญาติยกลูกสาวให้สามีคืนตำแหน่งภริยานักการทูต ย้อนกลับไปช่วงปลายยุค เก้าสิบ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากัน เป็นอย่างดีสำหรับน้องพรสุดาต่ายนาวคง อดีตนางเอกชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงจากบทนางเอกในละครของค่ายกันตนาเรื่อง ซูซี่สิงสิง ทางช่อง ห้า และละครเย็นทางช่อง เจ็ด สี และยังเคยเป็นพิธีกรรายการท้าพิสูจน์ทางช่อง เจ็ด รวมทั้งเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงทั้งรักทั้งของตรงสิทธิ์เรียมจินดา และเพลงเลิกง้อพอกันทีของวงเรนโบว์ตอนนี้เธอยังรับงานแสดงละครอยู่พร้อมทั้งยังเป็นผู้จัดละคร และครูใหญ่ทำหน้าที่สอนการแสดง ประจำโรงเรียนกันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ และใช้ชีวิตคู่กับนักการทูตชาวบรูไนก่อนที่ท้ายที่สุดน้องพรสุดาจะขอเลิกรา และกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ไทย โดยเธอนั้นได้ออกมาเปิดใจว่าแยกทางมานาน ห้า ปี และเส้นทางในวงการบันเทิงถ้าไม่มีฝีมืออยู่ไม่ได้ โดยเธอเล่าว่าเคยเป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อนที่ไปแต่งงานกับหนุ่มชาวต่างชาติจนต่างทำให้ทุกคนสนใจเป็นพิเศษ เพราะตอนนั้นยังไม่มีนักแสดงคนไหนแต่งงานกับนักการทูต และเธอเป็นแรกที่ได้แต่งงาน ซึ่งตอนนั้นสาวน้องก็อายุ สามสิบ ปี แล้วก็เลยตัดสินใจเลือกแต่งงานไปในที่สุด ตอนนั้นสามีเขาก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับเรา แต่เขาขอกับเราว่า เขาขอแต่งงานกับภรรยาอีกคนได้ไหม พอเขามาคุยกับเราเราก็เลยขอเลิกดีกว่า เพราะเราก็ไม่ชอบใช้ของกับใครเลยเลือกที่จะอยู่ที่ประเทศไทยถาวร นอกจากนี้เธอยังเล่าว่าที่บรูไนข้าราชการชั้นสูงที่มีหน้ามีตาญาติพี่น้องฝ่ายชายก็เริ่มจะรู้ว่าเราไม่ได้กลับไปและญาติห่างๆของเขาก็เลยเสนอตัว ว่าจะให้บุตรสาวมาแต่งงานจะได้มาดูแลแทนยืนยันว่าตนดูแลสามีได้จนวันสุดท้ายของชีวิตแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ให้ต้องเลือก ตอนนั้นบ้านเราที่ไทยก็ไม่มีใครเลยเพราะตัวเรามีพี่สาวก็อยู่ที่เยอรมันส่วนตัวเราเองอยู่ในแถบเอเชีย ก็เลยเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องกลับมาดูแลแม่ตลอดพอหลับมาเมืองไทยงานละครก็เริ่มมาเขาก็โทรมาถามว่าตกลงเราจะเอาอย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้กลับไปดูแลเขาเลยนั่นก็คือจุดที่ขอเขามาอยู่ที่ไทยถาวรไม่ได้มีความคิดจะหาใหม่เราต้องออกกองตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้